จ้าก่อนจ้าทางพี่
เสียงด้วย
ทางพี่จ้าให้สวย
เสียงด้วย เสียง เสียง เสียงดัง
อุ้ย เลยยืนงงอยู่บนนี้
เสียง เสียงดิ เสียง
โอ้
ดัง
โอ้ เนาะ ให้ไปซองเบิ้งผู้บ่าวมายั่งไปซองเบิ้ง ไปจอบเบิ้งผู้บ่าวมายั่ง ไปเบิ้งไปเบิ้งผู้บ่าวมายั่ง ผู้บ่าวไป ร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วยั่งไปเบิ้งกันเลย เห็นตาเจ๋เฮาอยู่นั่น เจ๋ใหญ่ ยืนขวางทางเลยว่ะอู้เขาได้ต้นไม้มาปลูกต้นนี้คุณ เขาได้ต้นไม้มา ต้นไม้ประดับไง เจเจเจ เจใหญ่ไฟกระพริบ เขาพี่แซมไปไว้ใส่ โอ้พุ่นเขาอาบน้ำซอยกันอยู่พี่แซม ป้าดพี่บัว พี่บัวอันมีผมหนามาเฮ้ยหลาเลย อย่าว่าผมหน้ามาหนู พี่บัวใส่ผมเลยวะ อู้
เทละสามคนไม่บอก
อาบเทือละสามเทือละสี่ผุนแล้วเนาะห้าผุนแล้วเนาะป้าด อาบน้ำให้พี่แซมแม่ ห้าคนเลย ปาดติโต คือมาคักเถอะว่าใส่เบิงเบิงเฮาไปยืนเบิงเขาก่อน เฮาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นผู้เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ อาบน้ำไหม ปาด จากคนละนั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคน อาบน้ำให้พี่แซม ซอยกันขัดซอยกันถูเออ เออ ปาด เป็นยังสิบ่ดำเนาะมึงเนี่ย เข้าได้ทุกคนเลยนะคะเนี่ย สุดยอดเลย เจก็ยืนกินหญ้าอยู่นี่แหละค่ะกับพี่ชื่นนะคะ พี่บัวเห็นตะตูด หน้าโน่หน่อยเกียกขี้ดินออกหลอกออมล่อมอยู่พี่น้องเอ้ยคุ้ยหน่อยเกียกตุ่มตัวนั้นหน้าโน่เบิ่งเนี่ย โอ้ยดำแต่ใบหู ก็อาบแต่ปลาข้นให้ติเฮ้ออาบเองฮะ หนุ่มรอนะคะ ต้องขัดถึงสี่ห้าคนเลยแผนกฉีดน้ำก็มีตั้งหาก อ่าแผนกฉีดน้ำก็มีตั้งหาก แผนกถูก็ถูลงไป เออ มาดำก็ลองเบิ้งตีละเนาะ จังใดปี เห็นผู้บ่าวบ่ปี ฮะ ฝุ่นผู้บ่าวอยู่ในฝุ่นเขาไปบ่ได้ดอกลูก ปะ ไปหาเลาะไปเฮา ไปเลาะไปเลาะไปเลาะ โอ้ ลอยอีกแล้วลอยอีกแล้ว
เอ๊ะ มา
ไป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 เร็วๆเพิ่นสิเห็น <laughs> ลอยของเจ <laughs> ลอยของยา อย่าให้เฮียเพิ่นสิฮู้ว่าเฮามันลักเลย เออถือไว้ถือไว้ ห้ามให้หกห้ามให้เฮีย
เล่นเมียตาเลย เล่นกำลังตกอยู่
ขอออกก่อนได้บ่
นะ
สาวโบแดงแสลงในใจ เห็นยามใดใจหายยามนั้น
ไป เดิน
ปวดเสียงแม่เพิ่นห้องเอา เสียงแม่เพิ่นห้องโบ ว่าแต่ลูกสิเข้าบ้านเสียใจเด้อลูกสิไปเลาะต่อ รู้ว่าจะไปไหนนะเนี่ย
เอ๊ะ
แยกซ้ายแยกขวา เอ้าปุ๋ยอันเขาเทออกมันเตะ
ตรงมันผุ จะเทออกนะ
อุ้ยเขาปลูกเมลอนวังได้เขาคือได้เกิดอีกแล้วนั่น เมื่อนั้นคือเห็นการขุดอยู่
ใช้ล้นเติบเลย
อ่าโบไถดนอยู่แต่ว่าเมื่อนั้นเห็นการขุด ขุดอยู่คือได้ปลูกไว้เถอะวะ
ดินดีเนาะ
ว้า สุดยอดสุดยอดแต่พ่อแต่เพิ่นเป็นเกษตรการแล้วแม่เนาะ มาแล้วมาแล้วถึงโค้งแล้วจะเป็นยังไง ไอ้ยา
แดงเขา
เพิ่น เสียงน้องห้องทักเอ้ย เอ๊ะ ต่างคนต่างทักทายกันเนี่ย
เอ้ย
อุ่มเอ้ยอุ่ม อุ่มเอ้ยอุ่ม อุ่มเอ้ยเข้าไปใส่เบิดละอุ่มเอ้ย เขาพาแม่ไปหาผู้บ่าวตี อืมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งฝ่าวแห้ง จวด อืม พี่ปีมาตาไส พี่ปีมาตาบานพี่ปีมาตาบาน สาวอุ่มไปย่างละย่าง หืม อุ่มไปออกกำลังกายยัง เออ ให้กินน้ำแน่อุ่มว่ะ <laughs> ไปเอาของผู้ใดมา เออ ให้กินน้ำแน่พี่ปี พี่กับไปลอยของเพิ่นมากคือกัน <laughs> อยากนะเขาก็ขาบไป มาวันนี้ก็ฝากเอาใส่ปากเลยวะเออโอ้โอ้โอ้ฝากกิน เพชรก็มาต้อนรับ ทองก็มาต้อนรับมีตังไปใส่เขาผูกไว้บ่
ตั้งตัว เริ่มสิอ้วนแล้วเป็ด
มันก็คล้ายๆกันกับอันกาแฟเฮาเนาะ คือกันกับกาแฟเลย
แต่ว่าของเฮามันหนาหนามันสิใหญ่กว่าเป็ด
เออแต่ว่ากาแฟหนาใหญ่อันนี้หนาแหลม
บัดนี้หูหูมันตกอันนี้หูตื้อ
ๆนั่น แต่ว่าสูงคือกันเริ่มเริ่มอ้วนแล้วเนาะ
อืมเริ่มอ้วน
เริ่มอ้วนแล้ว อ้อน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 กันชวนกันเมืองจะไปเที่ยวไสมือนี่ ตาได้ไปเที่ยวบ่อีพอคือบ่อยู่ อืม เออ
เอาเอ๊ะเอาเอ๊ะเอาเอ๊ะ เอาเอ๊ะเอาเอ๊ะเอาเอ๊ะ
ฟังเอาเด้อแม่แม่จักเขาคุยอิหยังกันล่ะค่ะ
ตั้งแต่ไปแรกแล้วเป็ด
จักเขาคุยอิหยังกันดอกนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอ๊ะเอาเอ๊ะเอาเอ๊ะ ไปมาพี่ไป
ไปถูเสา
มา
ท่านสิไปถูเสา
เอายาวเออ
หาหม่องถู
เอายาว
อาบน้ำบ่ทันได้ถู อืม
หืม
ขนหางเริ่มยาวแล้ว
เย็นน้ำมองตาหนองผมเป็น
ไปเที่ยวบ่อุ้มพ่วงกันไปเลย โอ้ย คือมาหันหลังใส่ท่านผู้ชมล่ะบัดนี้
เอ๊ะ
ไปเที่ยวบ่ไปเที่ยวบ่พ่วงกันไปเลย
ไม่ทายไอ้ยัง
จวดเลยเฮา อืมเอาถามน้องไปบ่อีหล่า เออ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
แม่งหนึ่งเด็ก มา
บ๊ายบายจ้า